วันนี้ถ้าใครยังไม่รู้จะทำอะไรทาน เรามาทำต้มข่าไก่กับแม่กัน ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ฟ้าไทย เกลือเล็กน้อย พอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไปเลย หมั่นช้อนฟองออกด้วยนะจ๊ะ จากนั้นใส่กะทิ ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ใส่กะหล่ำปลี พริกหั่น ปิดไฟ บีบมะนาว โรยผักชีเลย ได้แล้วต้มข่าไก่